สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวน้องขุนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาฝึกน้องไตเติ้ลนะครับ น้องไตเติ้ลให้เก็บหลักนะครับ ที่เห็นผมถืออยู่นี่ก็เป็นไม้สอยมดแดงนะครับ
<laughs>
ไม้สอยมดแดง ก็คือเราต้องระมัดระวังนะครับผมเวลา คนใหม่ที่จะเข้าช้างนะครับ เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าน้องไม่ค่อยมีประสบการณ์เนาะ นะครับ ไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็ต้องระมัดระวังให้เขาได้ลองเก็บ ได้รู้นะครับ ได้ศึกษาเรื่องช้างนะครับ ผมว่าการเข้าช้างออกช้างเป็นยังไง แล้วก็ การที่เก็บหลักต้องให้เร็วนะครับ ให้รีบ เพราะว่าช้างนะครับ บางเชือกก็โตเต็มวัยจะมีอาการตกมันก็ต้องศึกษาไปนะครับ ถ้าไม่ฝึกไม่สอนนะครับ ผม ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเอ้าเชิญครับ ทำงานได้ครับผม
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกน้องไตเติ้ลนะคะ เก็บหลักนะคะ ควาญรักจะให้น้องกวาดไปตรงไหน กวาดขยะ
ตรงไหนก็ได้ครับ นู่นๆเอาไปตรงนู้นเลยข้างล่างเลย
นี่นะคะ เวลาการเก็บขยะ ออกจากหลักน้องขุนนะคะ คือน้องเติ้ลไม่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ได้มาฝึกกับช้างที่เก่งด้วยนะคะ อย่างน้องขุนนะคะ ช้างเร็วด้วย ช้างวัยรุ่นด้วยค่ะ
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป
ฝึกกับช้างเก่งๆเลยค่ะ จะได้เก่งเร็วๆ
คือเราไม่มีช้างที่ เป็นช้างพังเนาะนิสัยดีๆนะครับ ก็ เรามีช้างเพียงเชือกเดียวนะครับ ก็ต้องให้น้องเติ้ลฝึกเชือกนี้แหละครับ ฝึกปุ๊บก็เจ๋งเลยนะครับ
ฝึกกับช้างเพศผู้เลยค่ะ
ครับปกตินะครับ แต่ก่อนนะครับ ควาญรักเลี้ยงช้างนะครับ จะเลี้ยงช้างตัวเมียที่ นิสัยดีๆ และเป็นช้างแก่ที่ไม่รู้ ทำอะไรเนาะไม่รู้จะ ทำอะไรคนนะครับ ก็ ควาญรักก็เติบโตมาในจุดนั้นนะครับ ผม
ค่ะ
ก็ถึงจะมาเลื่อนขั้นมาเรื่อยๆมาเลี้ยงช้างตัวผู้นะครับ ครับ แต่ก็น้องเติ้ลนี่คือข้าม อันดับมาเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือให้ฝึกนะครับ มันอยู่กับการฝึกฝนนะครับ ถ้าฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะเก่งเองนะครับ เอาให้เกลี้ยงนะครับ ปัดไปเลยลงไปข้างล่างให้นู่นเอาไปให้สุดนู่นเด้อนาย นู่นนู่น เออลงไปตรงนู้นเลย
มาดู Khunngein นะคะเป็นยังไงคะ เจอควานใหม่นะคะน้องขุน
เราก็ ถือมาป้องกันนะครับแต่ Khunngein เขา สั่งง่ายครับ ถ้าเห็นไม้สอยมดแดง
<laughs> นั่งดีกว่าขุนว่า ปัดเลยครับพ่อใครจะเข้ามาปัดขุนก็ไม่ว่าเดี๋ยวขุนจะนั่งตรงนี้แหละครับ นั่งแล้วค่ะ นู่นค่ะน้องไตเติ้ลปัดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เก็บช่วยกันครับ เดี๋ยวน้องเติ้ลจะบ่นนะครับว่าอารักษ์ไม่ช่วย
โตใส่ FC อีกแล้วเด็กชาย Khunngein เป็นช้างที่ระบบขับถ่ายดีมากค่ะน้องขุน ดูค่ะ กองดินที่พ่อใส่ให้คือแน่นมากค่ะคุณไม่สามารถที่จะดันให้เรียบได้ ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ได้ยินเสียงควานหญิงไม่ได้ค่ะ สะบัดหน้าแล้วค่ะได้ยินเสียงเราสะบัดหน้าเลย คงกลัวเราขึ้นไปตีก้นมั้งคะ ดู
ลองเรื่อยๆครับ
ทำท่าทำอะไรเนาะน้องขุน อยากเข้าไปเล่นกับควานรักนะคะรู้เลย อยากเข้าไปหาควานรักแต่ไม่กล้าเข้า ตดใส่พ่อเลยนี
เบีย่นไปเบียนไป เบียนไปเฮ้ย เบียนไป เรียน เรียนไปเฮ้ย เรียนไปเฮ้ย
ช่วยกันเก็บออกนะคะ
ต้องระมัดระวังนะครับคนใหม่
คนใหม่เข้ามาต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะกับช้างด้วย ช้างแบบน้องขุนด้วยช้างวัยรุ่นช้างเพศผู้แล้วก็วัยรุ่นด้วย ถุงเงินออก
เรียนไป
น้องถุงก็ชอบไปวนเขา เขายิ่งไม่ชอบอยู่ด้วยก็ยังอยากไปเล่นกับเขานะคะถุงเงิน
ดินใหม่ด้วยครับ ดินนี้ดินเหนียวนะ
เป็นดินเหนียวเหรอคะ
ครับ
เป็นดินเหนียวด้วยค่ะ ยิ่งต้นสับปะรดไปติดยิ่งโอ้โหแน่นมาก
กวาดออกให้หมดเลยเด้อ
ลูกขุนเป็นอะไรคะอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ เริ่มไม่นิ่งแล้วค่ะ
คุณ
ขุนครับขุน วันนี้ พี่เติ้ลมาช่วยเก็บขยะน้องขุนเด้อน้องขุนต้องนิสัยดีๆ เข้าใจไหม
น้องขุนมีแต่ความรักกับน้องเติ้ลนะครับ ถ้าความรักเป็นไข้เจ็บป่วย ต้องให้น้องเติ้ลเข้าได้
ความรักว่าต้องให้น้องเติ้ลเข้าได้เผื่อความรักไม่สบายเจ็บป่วยน้องเติ้ลต้องเข้าเก็บหลักได้ เข้าหาขุนได้นะครับเข้าใจไหม เข้าใจไหมขุน พูดนะฟังไหม นี่ แล้วเป็นอะไรยืนไม่นิ่งเลย เมื่อมีคนเข้ามาในเขตของเขาแล้วเป็นคน แปลกที่ไม่ใช่ความรักนะคะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา เขาจะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ
ลุง เดี๋ยวลองแกล้งเขานะครับ
เดี๋ยวความรักจะแกล้งน้องขุนนะ
ลองแกล้ง นอนลง
นอนลง
แกบลงนอนลง
จะสั่งได้
นอนลง แกบลง นอน นอนลงแกบลง นอน นอนลงเร็วนอนลงแกบลง นี่
แน่ไม่ทำนะคะ
นอนลง
จะแกล้งแบบไหนพ่อ
แกบลง
จะแกล้งคุณหรือคุณจะแกล้ง
แกบลงแกบ
ถอยมาแล้วค่ะถอยมาแล้ว
แกบลง
ถอยมาหาความรักแล้ว
แกบลง
ถอยแล้ว
นอนลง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 
เขาไม่ฟังความรักหรอกเขามีแต่จะเล่นกับความรักเขานึกว่าความรักมาโยกเขา
มันเขี้ยว
ดูน้องขุนดูอันนี้เขาเรียกทำใส่ควานหรือเปล่าคะทำใส่ควานใหม่หรือเปล่า
ไม่ครับ เขาเล่นตามภาษาเขาแหละครับ
<laughs> เป็นช้างขี้เล่นมากค่ะ น้องขุนตอนนี้ก็ให้น้องเติ้ลเก็บนะคะ ควานรักก็ช่วยกันเก็บนะคะ เพราะว่า ฝนตกลงมาแล้วคือเก็บยากมากเหนียว
เหนียวครับเหนียว
ดูว่าดูน้องเติ้ลมองสายตาที่มองควานรัก
มองดูช้างด้วยครับ
ไม่ต้องมองควานนะคะ
เวลา
มองช้างเผื่อเขาเดินมาเขาถึงนะคะเขาถึงหลักนะคะ น้องเติ้ลเวลาเก็บไปต้องมองช้างนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขามาหาเราเขาจะเร็วมาก แป๊บเดียวนะคะ
ออกขึ้นแล้วครับ
นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มขยับมาเรื่อยแล้วค่ะ ขุนเงินเริ่มย้ายฝั่งแล้วค่ะ คุณไม่ได้มาทำอะไรครับ คุณมากินต้นสับปะรดครับ น้องเติ้ลเริ่มลงข้างล่างแล้วนะคะ ขุนขยับมานี่เติ้ลไปอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ เสร็จหรือยังคะ เก็บต่อค่ะ น้องเติ้ลเก็บต่อ
จากนู่นไป
ดูขุนดูขุน
นั่นแหละ เรามาสู้กันสักตั้งครับเรามาสู้กันหน่อยมองดูช้างด้วยนะครับไม่ใช่ก้มดูตั้งแต่ไอ้นี่นะครับ
ดูนะคะ ด ขุนทำดูขุนทำ แม่ดูทำค่ะดูทำ ดูทำอะไรควานรัก
เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้น้องเติ้ลดูนะครับ เพราะว่าน้องเติ้ลทำช้ามากนะ
ค่ะ
เอา
น้องเติ้ลมาถือไม้สอยไข่มดแดง
ดู
นี่ค่ะเขาต้องทำเร็วๆแบบนี้ใช่ไหมควานรัก
ครับ
ต้องเร็วๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปัดช้าช้างเขาจะ เผื่อเขามาหาเราเขาจะถึงเราเร็วมาก
ต้องทำเร็วๆแล้วก็ตามองอย่างนี้นี่ เวลาไปเก็บช้างตกมันนี่ไม่ได้นะ ก้มหน้าดูแต่ดินไม่ได้
ต้องดูช้าง
ดูช้างด้วย
ดูเขาทำอะไร นี่นะคะ เพราะว่า
ดินเหนียวครับ
ควานรักก็จะอายุเยอะไปข้างหน้าก็จะแก่ลงเรื่อยนะคะ น้องขุนตรงกันข้ามกับช้าง ช้างเป็นหนุ่มไปเรื่อยนะคะ น้องเติ้ลก็เป็นหนุ่มไปเรื่อยนะคะ ต้องฝึกให้น้องเติ้ลช่วยจับน้องขุนนะคะ จับช้างเข้าช้างค่ะ
เหนียวครับดินเหนียว
ดูค่ะ อยากหยอกค่ะ มือไม่ถึงหันหลังมาให้แล้วน้องขุน
ตรงนี้หอบออกนะครับ ปาดออกก่อน
เสียงใครไอคะ
ช่างครับ
อ๋อช่าง
ช่างมาทำเบคคู
ถ้าทำเสร็จแล้วเขาจะสามารถตักดินให้เราอีกได้ไหมนี่
ได้ครับ
เนี่ยดูน้องขุนเอา ดมไปโดนขี้ตัวเอง
เอาเจ็บเลยครับเสีย หอบครับวางไว้ก่อน
ปัดออกแล้วค่ะ
ไม้สวยมดแดงวางไว้ก่อนครับ หอบเลยครับช้างสุดโซ่เลยครับ เอาขอหยอกหน่อยขอหยอกหน่อย
ดูค่ะ <laughs> น้องขุนอยากยองนะคะ บ้างตรงนั้นก็ได้นะ ตรงนั้นเนี่ย ดูค่ะดูทำ น้องเติ้ลต้องรีบหอบออกนะคะ
เดี๋ยวล่อไว้ให้เลย
หอบออกไปค่ะหอบออกไป
เดี๋ยวล่อไว้ให้ครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับควานคนใหม่ ของน้องขุนนะคะ วันนี้ก็ มาเก็บขยะนะคะ อนาคตต่อไปข้างหน้าก็รอดูว่าควานรักจะฝึกให้น้องเติ้ลทำอะไรอีกนะคะ กับน้องขุนเงินนะคะ วันนี้ก็เบื้องต้นไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงช้างต้อง รู้จักเก็บขี้ช้างก่อนนะคะ ถึงจะเลี้ยงช้างได้นะคะ
ตรงนู้นยังไม่หมดเลย
นี่เป็น เริ่มแรกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปสำหรับ FC ใหม่กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ